สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ตอนนี้แม่นี่ก็บ่ค่อยได้ลงวิดีโอของเจ้าของนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแม่นี่อยู่เยอรมันตอนนี้ก็ให้น้องสาวกับหลานนั่นล่ะ ลงแทน กับพ่อแม่พี่น้องก็ติดตาม ฝากติดตามน้องกับหลานสาวแหน่เด้อจ้า ก็เป็นช่องของแม่นี่นั่นล่ะ แม่นี่ก็มาทางเยอรมัน แม่นี่ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้า ที่จะอัดคลิปลง แม่นี่ก็ฝากช่องแม่นี่แหน่ มื้อนี้แม่นี่ก็สิมาเว้าคร่าวๆให้ฟัง ความรู้เล็กๆน้อยๆนะจ้า จากหมู่พวกพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเมืองนอกทางเยอรมันนะจ้า แม่นี่ก็ถามทุกข์สุขกันนะจ้า เป็นจั่งใด อยู่ทางเยอรมันตอนนี้กฎหมายเขาเปลี่ยนเป็นจั่งใดแหน่ แม่นี่ก็อยากฮู้เนาะว่าแต่ละเดือนแต่ละปีการเป็นอยู่กฎหมายเขาเปลี่ยนจั่งใดแหน่ แม่นี่ก็เรียนรู้ไปทุกๆเดือนทุกๆปีละจ้า เพราะว่ากฎหมายเขาเปลี่ยนดุทางเมืองนอกนะจ้า ถามหมู่ถามพวกเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นว่าเพิ่นไปอยู่โรงพยาบาล 2 อาทิตย์ เพิ่นว่า วันนี้เป็นจั่งใดคือบ่สำบาย โอ้ย เป็นแฮงถึงขั้นบ่รอดแล้วเพิ่นว่า วันนี้ไปอยู่โรงพยาบาลหมอก็ใส่สายยางพะรุงพะรังให้เนาะ บัดทีนี้ก็มันก็มีคนในโรงพยาบาลนะจ้ะ คอยมาเบิ่ง เขาก็สิมีกฎ มีคนในโรงพยาบาลนะจ้ะ ว่าผู้ใดใกล้สิตายก็ให้มาแต่งตัว ให้แต่งหน้าแต่งตา แต่งผม แต่งหน้าแต่งตาให้งามๆนะจ้ะ ก่อนสิตายนะ บัดนี้พอมีอยู่ๆมื้อหนึ่งนะจ้ะ เพิ่นก็มีคนมาคอยแต่งตัวให้ บัดนี้ก็เข้ามาในห้องเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ขอแต่งตัวให้หมู่ หมู่ก็ให้แต่งให้แล้วเนาะ ว่าเพิ่นสิมาแต่งตัวให้งามๆเนาะ เพิ่นขออนุญาต หมู่ก็ให้แต่งให้ บัดนี้เพิ่นก็ให้เลือกลิปสติก เลือกโบผูกผม เลือกแก้ม ที่ปัดแก้มอิหยัง วันนั้นเลือกตามใจชอบเลย เธอจะเอาสีหยัง เพิ่นสิแต่งให้ บัดนี้เพิ่นก็แต่งให้เนาะ ให้แต่งให้งามๆ บัดนี้พอแต่งให้แล้ว เพิ่นก็ฉีดน้ำหอมให้อย่างหอมล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ให้เบิ่งกระจก เบิ่งซ้ายเบิ่งขวา เพิ่นก็พอใจหลาย ว่านอนอยู่ซื่อๆก็มีคนมาแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาให้ เพิ่นว่าสงสัยเพิ่นเป็นคนไข้ VIP มั้ง เฮ็ดประกันชั้นหนึ่งไว้เพิ่นว่า เพิ่นเลยโทรไปหาลูกสาวเพิ่น เพิ่นดีใจเนาะ ว่ามีคนมาแต่งหน้าแต่งตาให้งามๆ แต่งตัวให้มาม่างามๆ เพิ่นว่า ลูกสาวเพิ่นได้ยินเพิ่นก็ว่า มาม่า เธอให้เขาแต่งให้เฮ็ดหยัง เธอฮู้บ่ เขามาแต่งตัวให้จั่งซี้น่ะ คือคนกำลังสิตายได้นี่ ว่านะ เอ้า เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นก็ว่า เอ้าติ มาม่าก็บ่ฮู้เนาะ อยู่ๆเพิ่นมาขอแต่งตัวให้ มาม่าก็มักหลายแหละ งาม ว่าซั่น เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็คิดขึ้นได้ ตั้งสติขึ้นมาได้ โอ้ย จั่งซั้นกูสิตายบ่ได้เด้อ กูสิตายบ่ได้ กูต้องอยู่ต่อ ว่าซั่น เพิ่นคิดพลังบวกขึ้นมาว่า กูยังมีหนี้สิน มีภาระต้องดูแล ต้องใช้จ่ายเยอะแยะ ว่ากูสิตายก่อน กูสิใช้หนี้บ่ทันเบิดบ่ได้เด้ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยฮึดสู้มาว่า กูสิตายบ่ได้ บัดนี้เพิ่นก็รวมพลังขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็มีแฮงสู้ต่อ บัดนี้เพิ่นก็อยู่ได้ฮอดซุมื้อนั่นล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ความบ่ฮู้ของคนเนาะ บางเทื่อคันบ่เกิดขึ้นกับตัวเจ้าของ มันก็บ่มีไผฮู้ดอกจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ว่าแต่ละอย่างแต่ละเรื่องเนาะ คันบ่เกิดขึ้นกับตัวเฮา เฮาก็บ่ฮู้กัน ได้มาเล่าสู่กันฟังล่ะจ้ะ อันน่ะ แม่นี่ก็เอามาเล่าสู่เล็กๆน้อยๆให้พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อจ้ะ เพื่อเป็นความรู้ แม่นี่ก็บ่ได้ฮู้หยังทุกอย่างคือกันนะจ้ะ ก็คันบ่หยังบ่เกิดขึ้นกับตัวเฮา เฮาก็บ่ฮู้เนาะ แม่นี่ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะ แม่นี่ก็ฝากช่องแหน่ ช่องยูทูบบ้านเสาวนีย์ 198 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์แม่นี่แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวมีอิหยังแม่นี่ก็สิค่อยๆเว้าสู่กันฟังเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง แม่นี่ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย